ขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นคำนี้บ่อยๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ มันก็คือยกตัวอย่างเป็นแต่ละสถานการณ์ละกันนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราเห็นคำนี้ ถ้าเราทำงานที่ sykehjem หรือทำงานที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการที่จะเข้าไป stelle คนไข้แล้วเราเจอคำนี้ใน pleieplan นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเป็นการที่เราเหมือนกับว่าวางแผน เราอำนวยความสะดวกให้กับคนไข้ว่าคนไข้จะต้องทำอะไรยังไงบ้าง อย่างเช่น คนไข้ที่เขาเป็น demens ใช่ไหมคะ คนไข้ที่เป็นโรคสมองเสื่อมเขาอาจจะ oppegående oppegående ก็คือเขาอาจจะเดินได้คล่องดูไม่เหมือนว่าเป็นคนโรคสมองเสื่อมแต่จริงๆเขาเป็นสมองเสื่อมเขาไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองในชีวิตกิจวัตรประจำวันได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ tilrettelegge ให้เขานะคะ ก็คืออย่างเช่นตอนเย็นเราจะ stelle เขาเราก็เอาเขาไปเข้าห้องน้ำถูกไหมคะ Nå skal vi ta kvelden สมมตินะคะ เราก็บอกเขาแบบนี้เราเข้าไปห้องน้ำเตรียมยาสีฟันแปรงสีฟันให้เขาอะไรเงี้ย Nå skal du pusse tennene นะซึ่งบางคนอาจจะต้องบอกบางคนไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้ใช่ไหมคะดูแต่ละสถานการณ์ไปเนี่ยค่ะดูว่าให้เขา ถอดเสื้อผ้าล้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะถูกไหมคะเนี่ยค่ะนี่ค่ะคือการที่เรา tilrettelegge ให้เขานะคะ ในสถานการณ์อย่างเช่นโรงเรียนก็เหมือนกันนะคะ tilrettelegging i skolen อย่างเช่นในกรณีของเด็กที่อาจจะพัฒนาการไม่สมวัยมีปัญหาทางด้านสมองเสื่อมไม่ใช่สมองเสื่อมทางด้านสมองแล้วกันใช่ไหมคะก็ทางโรงเรียนมีแผนอะไรบ้างที่จะดูแลเด็กกลุ่มนี้เป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าอย่างที่ทำงาน tilrettelegging på arbeidsplassen นะคะอย่างเช่นคนที่ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ นายจ้าง วางแผนมีการอำนวยความสะดวกมีการ วางแผนพูดง่ายๆคือเขามีการวางแผนอะไรให้เราเพื่อที่จะแบบว่าให้เรากลับมาทำงานได้เร็วที่สุดเพื่อที่จะให้ อะไรล่ะไม่ป่วยนานไม่ sykemeldt นานๆเลยค่ะเนี่ยค่ะแต่ละสถานการณ์แต่ละบุคคลแต่ละสถานที่ก็จะแตกต่างกันไปในเรื่องของการที่จะ tilrettelegging นะคะแต่ละสถานการณ์ก็จะเป็นการวางแผนที่ไม่เหมือนกันค่ะอธิบายมาจนถึงตรงนี้ <laughs> พอจะเข้าใจไหมคะใครเข้าใจช่วยกด 88 มาให้หน่อยค่ะ